สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเศร้าเมียคลอดลูกนายจ้างให้ลาได้แค่สองวันกลับบ้านเมียไม่หายใจอีกแล้วนับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจมากเมื่อมีรายงานเรื่องราวของชายชาวมาเลเซียคนหนึ่งที่ภรรยาคลอดลูกแต่ถูกนายจ้างกำหนดให้ลาได้เพียงแค่สองวันทำให้เขาต้องก้มหน้าทำงานหาเงินก่อนจะได้กลับบ้านอีกทีเจอเมียนอนเสียชีวิตยิ่งน่าสลดไปกว่านั้นก็คือลูกวัยแบเบาะหิวร้องไห้ข้างศพแม่ตามรายงานพบว่าชายคนดังกล่าวทำอาชีพขับรถส่งของเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากภรรยาของเขากำลังจะคลอดลูกอันเป็นแก้วตาดวงใจเขาจึงยื่นเรื่องขอลาเพื่อเลี้ยงดูบุตรกับบริษัทอย่างไรก็ตามทว่านายจ้างของเขาอนุมัติให้ลาเป็นเวลาสองวันเท่านั้นไม่ใช่เจ็ดวันตามที่รัฐบาลกำหนดกระทั่งเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาภรรยาของชายคนนี้ก็ให้กำเนิดลูกในช่วงระยะเวลาวันที่ห้าถึงวันที่หกพฤษภาคมเขาอยู่ที่บ้านเพื่อช่วยดูแลลูกแรกเกิดและจำเป็นต้องกลับไปทำงานในวันที่เจ็ดพฤษภาคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งไม่คาดคิดเมื่อเขากลับมาที่บ้านอีกครั้งหลังจากเลิกงานในวันที่เก้าพฤษภาคมเขาพบว่าภรรยาเสียชีวิตไปนานแล้วเพราะร่างกายของเธอแข็งทื่อไปหมดและลูกก็ร้องไห้อย่างหนักเพราะความหิวโหยหลังจากนั้นเขารู้สึกผิดมากที่ภรรยาเสียชีวิตกระทันหันโดยคิดว่าตนเองทำหน้าที่สามีได้ไม่ดีไม่สามารถอยู่เคียงข้างเมื่อเธอต้องการเขาสุดท้ายก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะอยู่กับเธอในวินาทีสุดท้ายของชีวิตหลังจากนั้นเขาก็ร้องไห้ทุกวันเพราะไม่สามารถลืมความเจ็บปวดได้อย่างไรก็ตามทันทีที่เรื่องราวสุดสลดนี้ถูกรายงานเป็นข่าวออกไปผู้คนจำนวนมากต่างรู้สึกสะเทือนใจพร้อมประณามพฤติกรรมที่ไร้ยางอายของนายจ้างที่ลิดรอนสิทธิแรงงานของชายคนดังกล่าวและเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกฎหมายแรงงานอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ